ระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่อยากทำคือแรงผลักจากอารมณ์ในขณะนั้น ส่วนสิ่งที่ควรทำคือกฎและแผนการที่ใคร่ครวญมาดีแล้ว ระบบที่ดีจึงต้องออกแบบให้สิ่งที่ควรทำเกิดง่ายขึ้น และสิ่งที่อยากทำโดยไร้เหตุผลเกิดได้ยาก ลดพื้นที่เจรจาต่อรองระหว่างตัวเราเอง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันกับบทเรียน Integrity and Doing the Right Thing เป็นบทเรียนที่ Brett ได้วางรากฐานให้เทรดเดอร์เข้าใจว่าความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และการทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เรื่องของศีลธรรม แต่คือรูปแบบทางพฤติกรรม ที่กำหนดคุณภาพการตัดสินใจ ความสม่ำเสมอของผลลัพธ์ และเส้นทางของอาชีพเทรดเดอร์ นักเทรดจำนวนมากพยายามหาความได้เปรียบผ่านเครื่องมือหรือ indicator ต่างๆ แต่กลับละเลยความซื่อสัตย์และความถูกต้องแม้เพียงเล็กน้อย แต่ความละเลยนี้เมื่อถูกทบต้นจะกลายเป็นความเสี่ยงทางวินัยอย่างเลี่ยงไม่ได้ และในที่สุดระบบที่เคยมีความได้เปรียบ จะกลับกลายเป็นระบบที่ทำลายเราด้วยมือของเราเอง เบรตจึงย้ำว่า ความซื่อสัตย์และการทำสิ่งที่ถูกต้อง คือกลไกที่จะรักษาความได้เปรียบ ยิ่งวางไว้เป็นระบบมากเท่าไหร่ ความได้เปรียบยิ่งถูกปกป้องมากเท่านั้น ความซื่อสัตย์กับผลลัพธ์เป็นสิ่งสะท้อนชัดเจนผ่านการตัดสินใจ สมองต้องรับมือกับแรงกดดันจากผลลัพธ์ระยะสั้น ความกลัวพลาดโอกาส และแรงจูงใจจากกิเลสภายในจิตใจ ถ้าไม่มีกฎการเทรดที่ชัดเจน เช่น การยอมรับความเสี่ยงต่อวัน จุดตัดขาดทุน การไม่เฉลี่ยขาดทุน ความคิดที่ว่าการละเลยแผนบ้างบางครั้งคงไม่เป็นไร แต่เมื่อเราทำผิดกฎครั้งหนึ่ง ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ต่อกฎการเทรดของเราจะถูกลดทอนทันที และครั้งต่อไปเราจะแหกกฎการเทรดได้ง่ายขึ้น ปรากฏการณ์นี้คือการถูกกัดเซาะอัตลักษณ์ตนเอง เมื่ออัตลักษณ์เดิมเราเป็นคนทำตามกฎ เปลี่ยนเป็นคนที่ไม่ทำตามกฎเป็นครั้งคราว ในไม่ช้ากฎการเทรดจะกลายเป็นสิ่งที่มีไว้ เพื่อให้เรารู้สึกดี แต่ไม่จำเป็นต้องทำจริง ๆ ผลลัพธ์จึงไม่ใช่เพียงการขาดทุนเท่านั้น แต่คือการที่เสาหลักนั้นถูกทำลายลง เบรตให้มองความซื่อสัตย์เป็นระบบการจัดการ ระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่อยากทำคือแรงผลักจากอารมณ์ในขณะนั้น ส่วนสิ่งที่ควรทำคือกฎและแผนการที่ใคร่ครวญมาดีแล้ว ระบบที่ดีจึงต้องออกแบบให้สิ่งที่ควรทำเกิดง่ายขึ้น และสิ่งที่อยากทำโดยไร้เหตุผลเกิดได้ยาก ลดพื้นที่เจรจาต่อรองระหว่างตัวเราเอง ตัวอย่างเช่น การใส่คำสั่งตัดขาดทุน และกำหนดขนาดการเทรดก่อนเข้าเทรดทุกครั้งทำให้ตอนที่อารมณ์เริ่มเดือด เราไม่ต้องเจรจากับตัวเองว่าจะยกเว้นกฎหรือไม่ เพราะระบบได้ลงมือแทนเราไปแล้ว การตัดสินใจอย่างซื่อสัตย์จึงถูกทำให้เป็นอัตโนมัติ และนี่คือหัวใจของการทำสิ่งที่ถูกต้องในสนามที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอย่างการเทรด ความซื่อสัตย์ยังช่วยลดความไม่ลงรอยกันภายใน หากเราประกาศตัวเองว่าเราเป็นมืออาชีพที่เคารพความเสี่ยง แต่การกระทำจริงเรากลับฝ่าฝืนกฎ สมองจะเกิดความเครียดจากความไม่สอดคล้องกันนี้ เราจะเริ่มหาเหตุผลมาสนับสนุนการละเมิดกฎอยู่เสมอ เช่น ตลาดวันนี้ต่างไปจากเดิม หรือความรู้สึกบอกว่ารอบนี้ใช่ ความคิดเหล่านี้พยายามกลบเสียงเตือนที่เราควรรับฟัง มากกว่าอยู่กับความจริงที่ควรจะเป็น เมื่อความซื่อสัตย์ถูกวางเป็นแกนหลัก ความไม่ลงรอยกันจะถูกแก้ด้วยการเปลี่ยนการกระทำให้สอดคล้องกับกฎการเทรด ไม่ใช่การหาข้ออ้างให้สอดคล้องกับการละเมิด การทำสิ่งที่ถูกต้องในตลาดไม่ใช่เพียงเรื่องของจริยธรรมภายนอกเท่านั้น เช่น การไม่ปั่นราคา ไม่บิดเบือนข้อมูล แต่รวมถึงจริยธรรมภายในที่เราใช้ควบคุมตัวเองด้วย เช่น ไม่เทรดในสภาวะอารมณ์ที่ไม่พร้อม ไม่ย้ายจุดตัดขาดทุน เพียงเพราะไม่อยากแพ้ ไม่ปิดกำไรเทรดที่ชนะเร็วเกินไป เพียงเพราะต้องการความสบายใจ จริยธรรมภายในเป็นเหมือนภาษีที่เราต้องจ่ายเพื่อแลกความสำเร็จระยะยาว เรายอมเจ็บปวดจากการทำสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคต การทำสิ่งที่ถูกต้องให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน คือความสบายใจและความสุขอย่างยั่งยืนในการเทรด ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่มีคุณค่าสูงกว่า แลกกับความไม่สบายใจชั่วคราวในปัจจุบัน ก่อนไปกันต่อสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครบัญชีเทรด สามารถสมัครผ่านลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ เพื่อนๆจะได้รับโบนัสฟรี 30 ดอลลาร์สำหรับเทรดโดยไม่จำเป็นต้องฝากเงิน ไม่มีความเสี่ยง หรือจะฝึกเทรดผ่านบัญชีทดลองก็ได้เช่นเดียวกัน เบรตเสนอแนวทางปฏิบัติเพื่อฝังความซื่อสัตย์ให้กลายเป็นนิสัย 1. บันทึกเชิงจิตวิทยาที่ระบุอย่างชัดเจนว่า เทรดใดทำตามแผน เทรดใดเราละเมิดแผน และละเมิดด้วยเหตุผลใด การมีข้อมูลจริงเช่นนี้ จะทำให้เราเลิกมโนกับตัวเอง 2. checklist ที่ชัดเจนก่อนเข้าและออกออเดอร์ เช่น สัญญาณครบตามเงื่อนไข ใช้ขนาดความเสี่ยงตามที่ระบุในแผน จุดตัดขาดทุนเป็นไปตามเงื่อนไขระบบ 3. กฎการหยุดเทรด เมื่อการเทรดขาดทุนแตะระดับสูงสุดต่อวันตามที่กำหนด ให้หยุดทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้อารมณ์ระเบิด 4. ระบบการให้คะแนนตัวเองรายวัน โดยยึดตามการลงมือทำไม่ใช่ผลกำไร การวัดผลงานด้วยการทำสิ่งที่ถูกต้อง คือการให้รางวัลแก่ความซื่อสัตย์โดยตรง เมื่อจิตใจสอดคล้องกับพฤติกรรมที่ต้องการ ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองจะไม่ใช่ภาระอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่สมองอยากทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ อีกประเด็นสำคัญคือการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ช่วยให้การเรียนรู้รวดเร็วขึ้น เพราะข้อมูลที่เรานำมาทบทวนหรือเรียนรู้เป็นข้อมูลจริงที่ไม่ผ่านอคติหรือการปรุงแต่งเราเอง หากเรากล้าที่จะบอกกับตนเองว่า ขาดทุนวันนี้เกิดจากการย้ายจุดตัดขาดทุน เพราะไม่อยากยอมรับว่าผิด การเทรดครั้งถัดไปจะปรับแก้ได้อย่างชัดเจนและตรงจุด การรับผิดชอบโดยซื่อสัตย์จึงย่นเวลาการลองผิดลองถูกให้สั้นลง และเร่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดในการเทรด ความซื่อสัตย์ต่อตนเองคือเครื่องมือลดความเครียดอย่างดี การโกงกฎที่ตั้งไว้กับตัวเองทำให้ต้องแบกรับภาระทางจิตใจสองชั้น ชั้นแรกคือความเสี่ยงทางการเงิน ชั้นที่สองคือความกลัวถูกจับได้โดยตัวเอง เรามักจะหาเหตุผลมาอธิบายเพื่อเข้าข้างตัวเองเสมอ ทำให้พลังงานที่ควรจะใช้ไปกับการวิเคราะห์ตลาด ถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเอง เมื่อหยุดวงจรนี้และยืนอยู่บนความจริง ความเครียดจะหายไป สมาธิและความนิ่งในการตัดสินใจจะกลับมา และสะท้อนมาเป็นคุณภาพการตัดสินใจที่ดีขึ้นโดยตรง การทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้หมายความว่าต้องไม่ผิดพลาดเลย แต่หมายถึงเมื่อผิดพลาดแล้ว เราต้องมีแนวทางรับผิดชอบที่ชัดเจนตรงไปตรงมา เบรตแนะนำให้กำหนดวิธีแก้ไขที่ชัดเจนเมื่อเราละเมิดกฎการเทรด เช่น หยุดเทรดทันที และเขียนบันทึกว่าเราเห็นสัญญาณเตือนอะไรบ้างก่อนการละเมิด และวางแผนรับมือด้วยถ้อยคำว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้แล้วค่อยทำแบบนี้สำหรับสถานการณ์คล้ายกันในอนาคต เช่น ถ้ารู้สึกอยากย้าย stop loss เพราะกลัวกำไรที่ทำมาได้ ให้ปิดครึ่งหนึ่ง และใช้ trailing stop เข้ามาช่วย แทนที่การเลื่อน stop loss แบบลอยๆ การมีหลักการที่ถูกต้องและชัดเจน จะทำให้การซื่อสัตย์ต่อตัวเองเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากขึ้น อีกหลักการที่สำคัญคือการเคารพข้อจำกัดของตัวเอง การยอมรับว่าวันนี้เราเหนื่อย นอนไม่พอ หรืออารมณ์ไม่มั่นคง แล้วเลือกที่จะลดความเสี่ยงหรือไม่เทรด จึงเป็นการทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะอย่าลืมว่าตัวเราเองก็เป็นปัจจัยหนึ่งในสมการความสำเร็จ มืออาชีพไม่ได้วัดจากการเทรดนานแค่ไหน แต่วัดที่ใครเลือกสนามและอยู่ในสภาวะที่พร้อมดีที่สุด หากความจริงวันนี้คือเราไม่พร้อม การพักคือความซื่อสัตย์ต่อตัวเองในรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันป้องกันเราไม่ให้ทรยศต่อระบบของตัวเอง ความซื่อสัตย์ยังต้องการสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริม เราควรออกแบบกิจวัตรที่สนับสนุนการทำสิ่งที่ถูกต้องให้แข็งแรงขึ้น โดยอาจจะเริ่มต้นวันด้วยการสรุปกฎการเทรด 2-3 ข้อที่สำคัญที่สุดของระบบ อ่านออกเสียงเบาๆ เพื่อสร้างภาพจำในหัว ตั้งเครื่องเตือนเมื่อถึงจำนวนเทรด และความเสี่ยงถึงระดับที่กำหนด วาง checklist สำคัญไว้ใกล้ๆ หรือในตำแหน่งที่เรามองเห็นได้ง่ายทุกวัน checklist สำคัญเช่น สภาพร่างกายปกติหรือไม่ปกติ สภาพจิตใจมั่นคงหรือสับสน อาจจะระบุเหตุผลด้วยในบางกรณี ถ้าประเมิน checklist แล้วได้คะแนนต่ำกว่าที่ตั้งไว้ ให้พักก่อน ระบบเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนรั้วกันเราไม่ให้ตกไปสู่พฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อการเทรด และคอยดึงเรากลับสู่การทำสิ่งที่ควรทำ ความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่การรักษาความชัดเจนของระบบและกฎการเทรดของเรา การปล่อยให้ละเลยกฎบางข้อ เพื่อหาเหตุผลในการเข้าออเดอร์ที่เราอยากเทรดในตอนนั้น คือการโกงระบบที่เราเป็นคนสร้างขึ้น ซึ่งมีความได้เปรียบโดยสถิติอยู่แล้ว เดิมเราทดสอบ setup หนึ่งด้วยเงื่อนไขที่ชัดเจน หากนำไปใช้จริงด้วยเงื่อนไขที่ไม่ครบถ้วน สถิติที่มาจากระบบนั้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง ผลลัพธ์ที่แย่ลงจึงไม่ใช่ปริศนา แต่คือผลลัพธ์ที่ตรงไปตรงมา จากการลดทอนความซื่อสัตย์ที่มีต่อระบบ วิธีรักษาความซื่อสัตย์คือ บันทึกการเทรดพร้อมภาพ และคำอธิบายว่าตรงกับเงื่อนไขการเทรดของเราข้อใดบ้าง หากไม่ตรงให้ระบุว่าเป็นการทดลอง และแยกวัดผลต่างหาก จนกว่าจะมีข้อมูลที่มากพอ การแยกบัญชีทดลองออกจากบัญชีปฏิบัติจริงเช่นนี้ จะคงความถูกต้องของข้อมูล และปกป้องการตบตาตัวเอง ท้ายที่สุด Integrity และ doing the right thing เป็นการยอมรับว่าการเทรดคือเกมของการจัดการความเสี่ยง ความน่าจะเป็น และความเป็นมนุษย์ภายในตัวเรา หากต้องการรักษาความได้เปรียบให้อยู่กับเรานานที่สุด เราต้องสร้างกลไกที่ทำให้ความซื่อสัตย์เกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องใช้พลังใจสูงในทุกครั้ง ตั้งแต่วินัยการเทรด ระบบคำสั่งที่ล็อกความเสี่ยง checklist ที่ลดการเถียงกับตัวเอง ไปจนถึงวิธีกลับสู่ความถูกต้องหลังทำผิดพลาด และการให้รางวัลตนเองบ้างเมื่อทำได้ดี ไม่ใช่กำไรวันต่อวันที่ทำได้ เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกวางอย่างเป็นระบบ ความซื่อสัตย์จะค่อยๆ กลายเป็นอัตลักษณ์ใหม่ของเรา และการทำสิ่งที่ถูกต้องจะไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นสภาวะปกติที่พาเราเดินข้ามและอยู่เหนือความผันผวนจากตลาด ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาวันนี้ หากเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ เพื่อนๆจะได้รับโบนัสฟรี 30 ดอลลาร์สำหรับเทรดโดยไม่ต้องฝากเงิน เทรดแบบไร้ความเสี่ยง กำไรสามารถถอนได้ นอกจากนี้ยังมีโบนัสฝากเงิน 100%ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอให้เพื่อนๆเทรดอย่างมีความสุขและเบาสบาย